สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาลุยกันต่อในบทที่ สิบแปด ซึ่งเป็นบทที่ส่วนตัวคิดว่ามันมาก แต่พออ่านจบแล้วมันทิ้งคำถามใหญ่ไว้ในใจเลยว่า ด้วยพลังใหม่ที่มหาศาลขนาดนี้ ตกลงแล้วหลินเฟิงกำลังจะกลายเป็นฮีโร่เต็มตัว หรือกำลังจะกลายร่างเป็นอะไรที่เอ่ออันตรายกว่านั้นกันแน่
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นที่สุดเลยครับ เพราะบทเนี้ยมันไม่ใช่แค่ฉากต่อสู้ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือบททดสอบทางจิตวิทยาครั้งแรกของพลังที่เขาเพิ่งได้มาเลย เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา จากคนที่มีเจตนาดี อยากจะเข้าไปช่วยคน กลายเป็นคนที่กำลังเพลิดเพลินกับการทดลองของเล่นชิ้นใหม่อย่างเมามัน
ใช่เลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองแกะรอยการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของหลินเฟิง ผ่านฉากแอคชั่นสุดเดือดในตรอกมืดกันดีกว่าค่ะ ว่าทุกหมัดทุกการกระทำของเขา มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับตัวตนใหม่ของเขากันบ้าง
ลุยกันเลยครับ ฉากนี้มันซ่อนอะไรไว้มากกว่าที่ตาเห็นเยอะเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเปิดเรื่องเลยนะคะ ในตรอกมืดๆมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกคุกคามโดยผู้ชายสามคน แล้วจู่ๆหลินเฟิงก็ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งพวกนักเลงพอเห็นว่ามาคนเดียวก็
ก็หัวเราะเยาะเลย
ใช่ค่ะ แบบว่าหมูในอวยชัดๆ
ความประมาทสุดคลาสสิกของตัวร้ายเลยนะครับ คิดว่าจำนวนที่มากกว่าคือความได้เปรียบเสมอ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่
ไม่รู้เลยจริง ๆ ค่ะ เพราะชายผมม่วงคนแรกนี่เดินอาดอาดเข้ามาขู่เลยว่าอย่ามายุ่งเรื่องชาวบ้านไม่อย่างนั้น แต่พูดไม่ทันจบประโยคด้วยซ้ำหลินเฟิงสวนกลับไปแค่ว่า
ครับ
ไม่อย่างนั้นอะไรล่ะ แล้ววินาทีต่อมา ปึ้ม หมัดเดียวเน้นๆ ส่งชายผมม่วง ลอยไปกระแทกกำแพงสลบเหมือดไปเลย
โห เปิดตัวได้แรงมากเลยนะครับ คือหมัดเดียวจอดเลย มันไม่ใช่แค่การโชว์พลัง แต่มันคือการส่งข้อความที่ชัดเจนมากๆว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะคุย
จริงค่ะ แต่มันมีจุดที่น่าสนใจกว่านั้นอีก คือหลังจากที่เขาปล่อยหมัดไปแล้วเนี่ย แทนที่เขาจะหันไปสนใจคนที่เหลือ เขากลับมองไปที่หมัดของตัวเอง แล้วพึมพำออกมาเบาๆว่า นี่ฉันยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะ ตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
จุดนี้สำคัญมากครับ มันแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกเอ่อแปลกแยกจากพลังของตัวเอง มันไม่ใช่ความโกรธแค้นที่ระเบิดออกมา ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด แต่มันเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังทึ่งกับผลการทดลองของตัวเอง เขาไม่ได้รู้สึกสะใจแต่กำลังประมวลผลข้อมูลว่า โอ้โห พลังมันขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็นการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งอารมณ์โดยสิ้นเชิง ซึ่งนั่นแหละครับที่น่ากลัว
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ คือมันไม่ใช่การต่อสู้ของคน แต่เป็นการทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธชิ้นใหม่ที่บังเอิญเป็นร่างกายของตัวเอง แล้วคนที่สองฮวงเหมาก็เข้ามาเป็นหนูทดลองรายต่อไปเลย เขาฉวยโอกาสตอนที่หลินเฟิงเผลอต่อยเข้าไปที่อกเต็มๆ
ซึ่งหลินเฟิงเองก็ยอมรับนะครับว่าหมัดของฮวงเหมาเนี่ยทั้งเร็วกว่าและมีจังหวะที่ดีกว่าคนแรกชัดเจน แต่ในความคิดของเขามันก็แค่นั้น ในหัวของหลินเฟิงตอนนั้นคิดว่าการจัดการคนพวกนี้ไม่ต่างจากการเหยียบมดหรือตั๊กแตนเลยด้วยซ้ำ
เป็นคำเปรียบเทียบที่โหดมากเลยนะคะ แสดงว่าเขามองคนธรรมดาเป็นเหมือนแมลงไปแล้ว
แล้วผลก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ เขาแค่ยกหมัดขึ้นมารับง่าย ๆ เสียงกระดูกของฮวงเหมาก็หักดังเปาะ ร้องลั่นเลย ก่อนจะโดนถีบซ้ำไปกองรวมกับเพื่อนอีกคน
เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงสเกลพลังที่ต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องไม่ลืมที่มาของพลังนี้ด้วย นั่นก็คือผลหัวหยางที่เขาได้กินเข้าไปเมื่อไม่กี่บทก่อนหน้านี้ มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ตอนนี้ผลลัพธ์ของมันเริ่มปรากฏออกมาแล้ว ผู้เขียนใช้สองคนแรกนี้เพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้เราเห็นว่า คนที่เคยเป็นภัยคุกคามได้ในอดีต ตอนนี้กลายเป็นแค่กระสอบทรายสำหรับเขาไปแล้ว อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการปรับสเกลพลังให้คนอ่านเห็นภาพชัดๆ ก่อนจะไปเจอของจริง ซึ่งก็คือหัวหน้าแก๊งชายหัวล้านที่มีรอยสักรูปสิงโตเบิ่มๆอยู่กลางอก พอเขาหันมาเห็นลูกน้องสองคนนอนกองอยู่ก็รู้ทันทีว่างานเข้าแล้ว
สถานการณ์มันพลิกกลับตาลปัตรเลยครับ จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ที่อาจจะถูกล่าแทน
เขาพยายามขู่หลินเฟิงนะคะ บอกให้ออกไปซะอย่ามายุ่ง แต่หลินเฟิงตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชามากว่า ปล่อยผู้หญิงคนนั้นซะ แล้วคืนของให้เธอ ไม่อย่างนั้นหมัดกับกระดูกของฉันคงไม่รังเกียจที่จะไปทักทายหน้านายแน่ ชอบประโยคนี้มากเลย มันดูคุกคามแบบนิ่ง ๆ ดี
และนี่คือจุดที่แรงจูงใจของหลินเฟิงเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนครับ ในเนื้อเรื่องบรรยายความคิดของเขาไว้เลยว่า เขารู้สึกว่าพลังที่ใช้ไปกับสองคนแรกมันยังไม่จุใจ และเขามองว่าชายหัวล้านคนนี้เป็นเป้าหมายที่ดีอย่างมากในการฝึกฝน เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่การช่วยคนแล้ว แต่มันคือการ
การแสวงหาคู่ต่อสู้
ใช่ครับ การแสวงหาคู่ต่อสู้ที่พอจะรองรับพลังของเขาได้
โอ้ฟังแล้วขนลุกนิด ๆ เลยนะคะ เหมือนเขาเริ่มติดใจความรู้สึกของการได้ใช้พลังแล้วกำลังมองหาที่ระบายดีๆ สักที่หนึ่ง ซึ่งก็คือชายหัวล้านคนนี้นี่เอง แล้วการต่อสู้ยกแรกก็เริ่มขึ้น ทั้งคู่แลกหมัดกันเสียงดังสนั่น แต่ผลที่ออกมามันน่าประหลาดใจมาก หลินเฟิงโดนซัดถอยหลังไปสามก้าว ในขณะที่ชายหัวล้านถอยไปแค่ก้าวเดียว
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เขาเจอแรงต้านที่สมน้ำสมเนืองขึ้นมาหน่อย มันทำให้หลินเฟิงเองก็ประหลาดใจเหมือนกัน และมันก็พิสูจน์ว่าชายหัวล้านคนนี้ไม่ใช่แค่นักเลงข้างถนน แต่เป็นคนที่มีฝีมือในการต่อสู้จริง
พอเห็นว่าตัวเองได้เปรียบชายหัวล้านก็เริ่มได้ใจเลยค่ะ หัวเราะเยาะแล้วก็บุกแหลกเลย ทั้งหมัดทั้งเตะมาเป็นชุด จนหลินเฟิงต้องถอยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีจังหวะหนึ่งที่เขาโดนเตะเข้าที่อกเต็มๆ จนถอยไปถึงห้าก้าว แต่ แทนที่เขาจะจุกหรือแสดงความเจ็บปวดออกมา เขากลับเผยรอยยิ้มแปลกๆออกมา ฉากนี้ทำเอาขนลุกเลยค่ะ มันเป็นรอยยิ้มที่เปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง
ใช่เลยครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของการต่อสู้ครั้งนี้เลย ท่าทีที่เปลี่ยนไปของหลินเฟิงทำให้ชายหัวล้านสับสนอย่างรุนแรง ถ้าเป็นคนปกติโดนเข้าไปขนาดนั้นต้องมีอาการบ้าง แต่นี่กลับไม่เป็นอะไรเลย แถมยังยิ้มอีกต่างหาก ความมั่นใจทั้งหมดที่เคยมีของชายหัวล้าน มันระเหยหายไปในวินาทีนั้นเลย
ไม่ใช่แค่นั้นสิคะ เขายังทำตัวสบายๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ค่อยๆ หักคอซ้ายทีขวาที หักข้อมือดังกรอบแกรบ เหมือนกับคนที่เพิ่งจะ warm up เสร็จแล้วพร้อมจะออกกำลังกายจริงจังสักที
อืม ท่าทีแบบนี้มันเป็นการทำลายขวัญคู่ต่อสู้ที่ได้ผลชะงัดเลยครับ ในความรู้สึกของชายหัวล้านตอนนั้น เนื้อเรื่องบรรยายไว้ว่าเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้าย เขาตระหนักได้ในทันทีว่า คนที่อยู่ตรงหน้าเขามันไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว
และแล้วหลินเฟิงก็เฉลยออกมาค่ะ เขาพูดเรียบๆแต่ทรงพลังมากว่า ก็ฉันแค่เล่นๆกับนายไง กำลังที่ใช้ไปก็แค่ครึ่งเดียว แต่ตอนนี้ฉันขอเอาจริงแหละนะ โอ้โห มันเป็นประโยคที่คลาสสิกมากในวงการการ์ตูนต่อสู้ แต่ผู้เขียนปูเรื่องมาดีมาก จนมันรู้สึกทรงพลังจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่คำพูดอวดเก่ง แต่การประกาศว่าช่วงเวลาของการเก็บข้อมูลได้สิ้นสุดลงแล้ว และจากนี้ไปคือการแสดงพลังที่แท้จริง มันคือวินาทีที่หลินเฟิงเปลี่ยนสถานะจากผู้ทดสอบ มาเป็นผู้ล่าอย่างสมบูรณ์
ใช่ แล้วภาพหลังจากนั้นคือการตบเด็กเลยค่ะ ชายหัวล้านที่กำลังสติแตกต่อยหมัดสุดแรงเกิดเข้ามา แต่หลินเฟิงแค่ยื่นมือไปข้างหน้ารับหมัดนั้นไว้อย่างง่ายดาย เหมือนผู้ใหญ่จับหมัดเด็กเลย ก่อนจะเหวี่ยงร่างของชายคนนั้นทุ่มลงกับพื้นอย่างแรง
การหยุดหมัดที่ทรงพลังขนาดนั้นได้ด้วยมือเปล่าข้างเดียว มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงระดับพลังที่แตกต่างกันชนิดที่ว่าเทียบกันไม่ติดอีกต่อไปแล้วครับ
และปิดจ็อบด้วยท่าที่โหดมาก เขาใช้เท้าเหยียบลงไปบนอกของชายหัวล้านที่นอนอยู่เต็มแรง ส่งร่างนั้นปลิวออกไปนอกตรอกเลยค่ะ ล้มลงไปกองกับพื้นแล้วก็กระอักเลือดออกมาเป็นกอง มันเป็นพลังทำลายล้างที่น่ากลัวจริง ๆ
ซึ่งตรงนี้เนื้อเรื่องก็กลับมาอธิบายให้เราเข้าใจอีกครั้งนะครับว่าพลังพื้นฐานของหลินเฟิงที่ออกกำลังกายเป็นประจำก็มากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว แต่พอได้พลังจากผลหัวหยางเข้าไป มันเหมือนกับคูณเข้าไปอีกอย่างน้อย สาม เท่า การที่เขาบอกว่ายับยั้งแรงไปครึ่งหนึ่งเพื่อเล่นกับชายหัวล้านในตอนแรก มันไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงเลยแม้แต่น้อย เขาต้องออมแรงไว้เยอะมากเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ตายตั้งแต่หมัดแรก
คิดตามแล้วสยองเลยนะคะ คือเขามีพลังพอที่จะฆ่าคนได้ง่าย ๆ เลย ชายหัวล้านที่นอนอยู่ก็คงคิดเหมือนกันค่ะ เขามองหลินเฟิงด้วยความไม่อยากจะเชื่อแล้วก็สบถออกมาว่า เป็นไปได้ไงวะ
มันคือความรู้สึกของคนที่มั่นใจในพละกำลังของตัวเองมาตลอดชีวิต แต่กลับต้องมาพ่ายแพ้อย่างหมดรูปให้กับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง มันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ยากมาก
หลินเฟิงเดินเข้าไปหาช้าๆ แล้วก็ถามยิ้มยิ้มๆว่า ว่าไง ยังอยากจะสู้อยู่อีกไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ชายหัวล้านมองเขาด้วยสายตาที่หวาดกลัวสุดขีด ก่อนจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ฉลาดที่สุด คือลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะ
ฮ่าฮ่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในสถานการณ์นั้นแล้วครับ สู้ต่อไปก็มีแต่เละเท่านั้น
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ในขณะที่หลินเฟิงกำลังยืนงงๆว่าทำไมอยู่ๆถึงวิ่งหนีไป ผู้หญิงที่เพิ่งตั้งสติได้ก็ตะโกนขึ้นมาว่า หยุดเขาไว้ เขาเอาของของฉันไป
อ้าว ผมชอบจังหวะนี้มากเลยนะ มันเป็นมุกตลกร้ายที่มาได้ถูกเวลามาก หลินเฟิงมัวแต่เมามันกับการทดสอบพลังของตัวเองจนลืมไปนะที่ชัดว่าเป้าหมายดั้งเดิมที่เข้ามาในตรอกนี้คืออะไร มันเหมือนการดึงสติเขากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
ใช่เลยค่ะ เขาเพิ่งนึกได้ว่าต้องเอากระเป๋าคืนให้ผู้หญิงคนนี้ ก็เลยรีบวิ่งตามชายหัวล้านไปทันที ซึ่งชายคนนั้นก็ฉลาดมาก วิ่งหนีเข้าไปในฝูงชนเพื่อใช้เป็นที่กำบัง การไล่ล่าระลอกใหม่ก็เลยเริ่มต้นขึ้นตรงนั้น และบทก็ตัดจบลงอย่างน่าติดตาม
เป็นการจบที่ทิ้งปมไว้ได้น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทั้งการไล่ล่าทั้งตัวตนของชายหัวล้านคนนี้
ค่ะ พอเรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันแบบนี้แล้ว มันก็ตอบคำถามที่เราคุยกันตอนต้นได้ชัดเจนขึ้นนะคะว่า หลินเฟิงในตอนนี้เป็นอะไรกันแน่ ส่วนตัวคิดว่าเขาเริ่มก้ำกึ่งระหว่างฮีโร่กับคนอันตรายแล้วล่ะ
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ บทนี้ได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่า เขามีพลังทางกายภาพที่เหนือกว่าใคร แต่ในขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นถึงจุดอ่อนทางศีลธรรม ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เมื่อคุณมีพลังที่สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการช่วยเหลือ การป้องกันตัว และการหาที่ระบายอารมณ์มันก็เริ่มที่จะเลือนลางลง ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชนะนักเลงสามคน แต่มันคือการที่หลินเฟิงได้ลิ้มรสชาติของอำนาจที่สมบูรณ์เป็นครั้งแรก คำถามสำคัญก็คือ เขาจะควบคุมมันได้ หรือจะถูกมันคุมคุมในที่สุด
การไล่ล่าที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนี้ มันจะจบลงแค่การได้ของคืนมา หรือมันจะนำไปสู่การเผชิญหน้าที่ที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วชายหัวล้านที่หนีไปคนนั้น เขาเป็นใครกันแน่ จะเป็นแค่นักเลงปลายแถว หรือเป็นตัวละครสำคัญที่จะนำความวุ่นวายครั้งใหม่มาให้หลินเฟิงกันแน่ น่าติดตามจริงๆค่ะ